ของลนลึก จะตีครับโอ้โห ตีศอกครับ ไว้ไว้แทงเข่าไปยัดตักศอกขวาไปศอกซ้ายลงครับโอ้โห โดนศอกซ้ายเข้าไปครับเอซากุโอกาซาวาระ ลุกครับยังลุกมาได้ครับ โอ้ยหมดยกก่อนครับแม่ โอ้วันนี้มาเดือดมาดุจริงครับสานิต ลูกถ้ำเสือครับ เอซากุสู้เลยครับเดินเข้ามาต่อยตีครับจับงับไว้ครับตี ตีเอาพยายามจะบิดเหลี่ยมครับเอซากุ ตี ทำได้ครับตี ตีโอ้โหเอซากุทำอะไรไม่ได้เลยครับเจอวงในของสานิตครับเสียมาศอกซ้ายศอกซ้ายตีศอกขวาลงครับโอ้ย เอายังยืนครับยังลุกขึ้นมายืนได้ครับ โดนเข้ามาศอกครับ เอาโบกเลยครับ แม่วันนี้ประทับใจครับ ประทับใจคนดูทั้งสนาม